สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นสูตร3ตัวบนตรงๆนะครับ ก็เป็นสูตรวงในที่จะมาคำนวณให้ดูกันนะครับ ก็เรามาดูวิธีคิดพร้อมกันเลยนะครับ ซึ่งเราจะนำเลขที่ออกตั้งแต่งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับนำมาคำนวณ นั่นคือ068นะครับ5068 เราจะมาเขียนไว้รูปแบบแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราจะนำแต้มรวมของ3เลขนี้นะครับแต้มรวมของ3เลขนี้ มีค่าเป็น4นะครับแต่ที่แต้มรวม4นะครับ0 6 8นะครับบวกกันแล้วนะครับ4ตรงนี้นะครับเราจะมา วางตรงนี้นะครับ ตรงกับ ที่เป็นเลข0นะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ จะหาหลักร้อยกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นหลักร้อยนะครับ จะไล่มาอย่างนี้ครับ110หน่วย หลักร้อยวิธีคิดนะครับ อันดับแรกเลยเราจะนำแต้มรวมของ068นะครับนั่นคือ4 4ตัวนี้นะครับ บวกกับ0แล้วก็บวกกับที่เป็น7คงที่อีกครั้งนะครับ เราจะได้3เลขด้วยกันนะครับมาบวกกัน ซึ่งเราจะได้ตัวเด่นหลักร้อยแล้วนะครับ0บวก4เป็น4นะครับ4บวกกับ7คงที่อีกครั้งนะครับ เราจะได้ตัวเด่นหลักร้อยนะครับ นั่นคือ1นั่นเองนะครับ หลักร้อยเราจะได้ที่เลข1นะครับ ต่อมาหลัก10เราจะหาหลัก10นะครับ หลัก10นี้นะครับ เรานำ0กับ6นะครับมาบวกกัน อันดับแรกนะครับ อันนี้จะหาหลัก10นะครับนำหลักร้อยมาบวกกับหลัก10นั่นคือ0บวก6นะครับ จะมีค่าเป็น6จากนั้นนะครับ เราจะนำ3เลขนะครับ3เลขก็คือ นำ6มาบวก6แล้วก็มาบวกกับ8นะครับ3เลขนี้มาบวกกันนะครับซึ่งเราจะได้ตัวเด่นที่หลัก10นะครับ6บวก6เป็น2 2บวก8ตรงนี้นะครับ เป็น0ตัวแรกเราได้ที่เลข0นะครับ ให้เรานับเพิ่มไปอีก5แต้มครับ เราจะได้ตัวเด่นนะครับหลัก10ที่2เลขนี้นะครับนั่นคือ0 5นะครับ0กับ5ซึ่งจะมาที่หลัก10 1ตัวนะครับ หลัก10เราได้ที่2เลขนี้นะครับต่อมา ส่วนหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนี้นะครับเราจะนำ6นะครับ6ตัวนี้มาบวกกับ8นะครับ6บวก8เป็น4 4ตัวนี้นะครับก็มาจะนำ6มาบวก8นะครับ4จากนั้นนะครับ เราจะนำ3เลขนี้นะครับ แล้วก็3เลขนี้มาบวกกันก่อนนะครับ นั่นคือ8บวก4เป็น2 2บวก6เป็น8นะครับ ตัวแรกนะครับเราได้ที่8 8ตัวนี้ครับก็มาจะนำ8มาบวกกับ4ก็มาบวกกับ6นะครับจะมีค่าเป็น8แล้วก็นำ6ตัวนี้นะครับ บวกกับเป็น5คงที่นะครับ6บวก5นะครับ6บวก5คงที่เป็น1นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ1ตัวนี้ครับก็มาจะนำ6ไปบวกกับ5คงที่ครับจะได้เป็น1 1ตัวนี้ครับก็มาบวกกับที่เป็น8ตัวนี้นะครับ8บวก1นะครับ ก็จะได้เท่ากับ9นะครับ อันนี้เป็นหลักหน่วยเราจะได้ตัวเด่นนะครับ นี่คือ9นะครับ ก็จะมา จับคู่ให้นะครับ110หน่วย หลักร้อยนะครับเราจะได้ที่เลข1ตัวเดียวนะครับ แล้วก็หลัก10ได้ที่05นะครับ แล้วก็หลักหน่วยนะครับ ที่เลข9แล้วก็มา จับคู่นะครับจับคู่ชุด3ตัวนะครับเราจะได้ที่เป็นชุดแรกนะครับ109แล้วก็ จะได้159นะครับที่2ชุดนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับเลขที่ออกนะครับถัดจาก068นั่นคือ159นะครับ สองชุดนี้นะครับก็จะติดมา1ชุดตรงๆนะครับ ชุดที่เข้านะครับนั่นคือ ชุดที่เป็น159นะครับนะครับมันจะเข้ามาตรงๆเป็นงวดแรกนะครับ อันนี้สูตรระยะสั้นนะครับหลักร้อยนะครับเลขตัวเดียวนะครับหลัก10 2เลขนะครับ เข้าที่ตัวเด่น5นะครับหลัก10หลักหน่วย เลขตัวเดียวนะครับนั่นคือ9นะครับ159เห็นไหมตรงๆกันเลย ก็เข้ามาตรงๆเป็นงวดแรกนะครับ อันนี้คำนวณย้อนหลังให้ดูกันก่อนนะครับ ซึ่งเราจะได้แบบนี้นะครับตรงๆ ต่อมางวดที่2นะครับ เราจะนำ ของงวดนี้นะครับที่ออก159นี้ครับเหมือนเดิมนะครับ159นะครับ ก็นำมาเรียงไว้แบบนี้นะครับจากนั้นนะครับนำแต้มรวมของ159นะครับก็จะมีจะที่แต้มรวม5นะครับ ก็5นี่ครับมาวางนะครับให้ตรงกับเลข1ตรงนี้ครับตำแหน่งนี้เราก็จะหาหลักร้อยกันก่อนนะครับ แล้วก็มาบวกกับ7ของที่อีกครั้งนะครับ เราจะได้3เลขนี้ก็มาบวกกันซึ่งเราจะได้ตัวเด่นที่หลักร้อยแล้วนะครับ1บวก5เป็น6 6บวก7นะครับได้ที่เลข3นะครับ หลักร้อยนะครับเราก็ได้ที่เลข3นะครับ เราจะได้ที่เลข3นะครับต่อมาที่เป็นหลัก10นะครับ หลัก10นี้นะครับเราจะนำที่เป็น หลักร้อยมาบวกกับหลัก10นะครับ1บวก5นะครับเป็น6 1บวก5เป็น6แล้วก็ให้เรานะครับนำ แบบนี้นะครับ3เลขนี้มาบวกกัน ซึ่งเราจะได้นะครับที่หลัก10 5บวก6นะครับเป็น1 1บวก9นะครับเป็น0 0นับเพิ่มอีกแต้ม5นะครับ จะได้ตัวเด่นหลัก10ที่0 5นะครับ ได้เลขตัวเดิมกับงวดนี้นะครับที่ออก159เห็นไหมครับ ต่อมานะครับส่วนหลักหน่วย เราจะนำ5มาบวก9นะครับก็คือนำหลัก10มาบวกหลักหน่วยนะครับ ของงวดนี้ครับ159 5บวก9นะครับเป็น4เนี่ย ไปที่เลข4นะครับจากนั้นนะครับ เราจะ มาบวกกันนะครับ3เลขนี้ นำ9มาบวก4นะครับ4จุดนี้ครับก็มาจะนำ5มาบวก9เป็น4นะครับจากนั้นก็จะนำ3เลขนี้ครับมาบวกกันนะครับ5บวก9เป็น4 4บวกกับ4ของตรงนี้นะครับเป็น8ได้ที่8นะครับ8ตัวนี้ก็มาจากนำ3เลขนี้มาบวกกันนะครับโอเคนะครับต่อมา8ตัวนี้ครับเราก็จะมาบวกกับที่เป็น เนี่ยครับ5ตัวนี้นะครับบวกกับ5คงที่5บวกกับ5คงที่นะครับมีค่าเป็น0เรามันจะมาบวกแบบนี้ จากนั้นนะครับส่วนตัวนี้ก็จะมาบวกกับผลลัพธ์ตัวนี้นะครับนั่นคือ8 8บวก0จะได้ที่8เด่นหลักหน่วยที่8ตัวเดียวนั่นเองนะครับ ก็จะมาเขียนให้ไว้แบบนี้นะครับ110หน่วย หลักร้อยนะครับเราหาได้ที่เลข3ได้ที่เลข3นะครับหลัก10ได้ที่ เลข0กับ5นะครับก็ได้ตัวเดียวกันกับงวดนี้นะครับ หลักหน่วยได้ที่เลข8ตัวเดียวนะครับ เราจะได้แบบนี้ ทีนี้เรามา จับคู่ชุดนะครับ3ตัวตรงครับ จะได้ที่ชุดแรกนะครับ308นะฮะ แล้วก็358นะครับ เราจะได้2ชุดนี้นะครับเรามาดูกันนะครับเลขที่ออกนะครับถัดจาก159นั่นคือ308เลขออก308มาตรงๆอีกแล้วนะครับเห็นไหมครับ ซึ่งมันจะติดมา1ชุดตรงๆนะครับ ชุดที่เข้านะครับคือชุดแรกนี่ครับชุดแรกนะครับที่เข้า ครับ308นะครับจับคู่ชุดนะครับ จะมาตรงๆแบบนี้นะครับ หลักร้อยนะครับเด่นที่เลข3นะครับ จากที่เราหานะครับหลักร้อยจะเด่นตัวเดียวหลัก10จะเด่นที่2เลขนะครับ เลขที่เข้าคือเลข0นะครับหลักหน่วยเข้าที่เลข8นะครับ เราจะได้แบบนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะมาคำนวณงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ปี 65 ที่จะถึงนี้กันนะครับ สถิตินะครับก็นี่ครับ ซึ่งมันเข้ามาแบบนี้นะครับ2งวดติดนะครับเพิ่งได้2งวดเท่านั้นนะครับ เราจะมาลุ้นในงวดที่3กันนะครับไม่แน่นะครับสู่อันนี้อาจจะเข้าต่อในงวดที่3ก็ได้นะครับเรามาดูกันเลยนะครับ ซึ่งเราจะนำ3ตัวบนของงวดล่าสุดนี้ครับที่ออกไว้นะครับ308นะครับ308นะครับเราจะมา หา110หน่วยนะครับ จากเลขที่ออกนะครับ308เริ่มกันที่หลักร้อยนะครับ วิธีคิดหลักร้อยนะครับดูดีๆนะครับ จะเริ่มกันที่หลักร้อยนำแต้มรวม ที่ออก308นี้ครับเราจะได้แต้มรวม1นะครับ จากนั้นนะครับ บวกกับ7คงที่นะครับอันนี้คือ เลขคงที่นะครับเป็น7เราก็จะนำ3เลขนี้นะครับมี7มี3มี1นะครับนำมาบวกกันนะครับ3เลขนี้บวกกันได้เลยนะครับ7บวก3บวก1นะครับจะมีค่า เท่ากับ1นะครับ หลักร้อยงวดใหม่นี้นะครับเราได้ที่เลข1แล้วนะครับ ต่อมาส่วนหลัก10เราจะนำหลักร้อยนะครับ มาบวกกับหลัก10หลักร้อยนั่นคือ3หลัก10เป็น0 3บวก0เป็น3โอเคนะครับแบบนี้จากนั้นเราจะนำแบบนี้นะครับ0มาบวก3 0บวก3บวก8นะครับแบบนี้นะครับ3ในนี้เรามาบวกกัน นะครับ8บวก0เป็น8 8บวก3เป็น1 1ตัวนี้นะครับให้เรานับเพิ่มไปอีกแต้ม5นะครับเราจะได้ตัวเด่นนะครับ2เลขนะครับเราจะใช้ตัวเด่น2เลขที่หลัก10นะครับนั่นคือ16นะครับ เราจะได้ที่16นะครับเด่นหลัก10ในงวดนี้โอเคนะครับ ซึ่ง1ตัวนี้นะครับก็มาจากนำ8มาบวก0บวกกับ3ครับเป็น1 6ตัวนี้ก็มาจากนำ1ตัวนี้บวกกับแต้ม5นะครับโอเคนะครับ ต่อมาที่เป็นหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยเราจะใช้ตัวเด่นนะครับ ตัวเดียวนะครับ วิธีคิดหลักหน่วยนะครับนำหลัก10มาบวกกับหลักหน่วยนะครับ10เป็น0หน่วยเป็น8นะครับ0บวก8นะครับได้ที่8แบบนี้นะครับจากนั้นนะครับ เราจะนำ เราจะย้อนนะครับมาบวกกันนะครับ3เลขนะครับ0บวก8เป็น8 8บวกกับ8อีกครั้งนะครับเป็น6แบบนี้นะครับ แล้วก็ เราจะมานะครับบวกกับที่เป็น5คงที่นะครับหลัก10ตัวนี้นะครับบวกกับ5คงที่0บวกกับ5คงที่นะครับเป็น5 5ตรงนี้นะครับเราก็จะมาบวกกับ ผลลัพธ์ที่ตรงนี้นะครับที่เราบวกได้นะครับ6ตรงนี้ก็มาจะนำ0บวก8บวก8เป็น6 5ตรงนี้ก็มาจะนำ0บวกกับ5คงที่นะครับจะมีค่าเท่ากับ5ก็จะมาไว้ตรงนี้แล้วก็บวกกันนะครับ2เลขนี้ บวกกันได้นะครับ6บวก5นะครับจะเป็น1หลักหน่วยงวดใหม่นี้นะครับได้ที่เลข1หลักร้อยได้ที่เลข1หลัก10ได้ที่16หลักหน่วยได้ที่เลข1ซึ่งผมจะสรุปให้แบบนี้นะครับ110หน่วยนะครับในงวดใหม่นี้100เด่นตัวเดียวนะครับที่1หลัก10เด่น2เลขนี้นะครับนั่นคือ1 6ส่วนหลักหน่วย เด่นที่ เลข1ซึ่งตัวเลขนั้นมันจะชนกันเห็นไหมครับชนกันอยู่ ตัวที่ชนกันนั่นคือ1นะครับชนกันที่3สูตรกันเลยนะครับ เราจะมาจับคู่ชุดนะครับ ชุดที่เราจะได้นะครับก็จะมีเลข1 1 1เลขชุดแรกนะครับ1 1 1แล้วก็1 6 1เห็นไหมครับ งวดใหม่นี้เราจะได้แบบนี้นะครับ เลขชุดแบบนี้ สูตรอันนี้เป็นสูตรคำนวณย้อนหลังแบบระยะสั้นนะครับ ก็เข้ามาได้2งวดนะครับสูตรเพิ่งเข้ามาได้2งวด งวดนี้เป็นงวดที่3แล้วนะครับงวดที่3อาจจะมาได้ไหมนะครับก็ต้องรอลุ้นกันดูนะครับงวดที่3นี้จะมาแบบนี้นะครับ จะมาแบบนี้ได้ไหมนะครับ ก็ส่วนตัวนะครับคิดว่า ถ้างวดนี้เบิ้ล เลขแบบนี้อาจจะมาให้เห็นก็ได้นะครับถ้าเบิ้ลนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับที่นำมาคำนวณให้ดูกัน ก็อันนี้สมาชิกนำไปพิจารณาดูกันก่อนนะครับ ก็งวดใหม่นี้นะครับเราได้ที่เลข2ชุดนี้นะครับ ก็เป็นสูตรคำนวณตรงๆนะครับ ก็เป็นสูตรน้อยชุดนะครับ2ชุดจะมา1ชุดแบบตรงๆนะครับ ก็2ชุดนี้นะครับถ้าให้เลือกนะครับผมจะเน้นให้ไว้ที่161นะครับ ก็คือ ชุดนี้นะครับที่เป็น161เป็นชุดหามนะครับหาม161ก็ถ้าใคร ถูกใจเลขหามชุดนี้จัดไปได้เลยครับ เป็นงวดวันที่17กุมภาพันธ์ปี65นะครับ ซึ่งเลขคู่ท้ายคู่นี้นะครับก็มีชนกันอยู่นะครับมีชนกัน ก็มาชนกับสูตรนี้นะครับสูตรตารางสูตรนี้นะครับ อันนี้เป็นงวดใหม่นะครับเราได้ตัวนะครับ เด่นที่4เลขนี้ครับก็6นะครับชนกันอยู่นะครับ ก็จะเหลือ4เลขเท่านั้นนะครับ ก็มีชนกันไหมครับกับสูตรนี้ไม่แน่นะครับ ถ้างวดนี้หามก็อาจจะเป็นเลขนี้เลยก็ได้นะครับ ก็ฝากให้พิจารณากันนะครับ ยังไงก็ ถ้าถูกใจคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ก็โชคดีกันทุกๆท่านนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ